เรื่องจริงผ่านจอ
กลายเป็นเรื่องราวที่น่าประหลาดนะครับเมื่อมีคนพบโลงศพตั้งตระหง่านอยู่ภายในกุฏิของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว ก่อนจะพบกับความจริงที่น่าตกใจเมื่อโลงศพที่ตั้งอยู่นั้นนะครับใช้สำหรับจำวัดของพระสงฆ์รูปหนึ่ง นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงไม่น่าจริงที่ทางรายการของเราคัดเลือกและนำกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งครับ
พฤกษพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ละสังขาร การจำวัดของพระสงฆ์ตามสถานที่ต่างๆ หรือสถานที่แปลกๆมีให้เราได้ยินได้เห็นกันอยู่เรื่อยนะครับ ล่าสุดได้มีการแชร์ข่าวทางโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง จำวัดในโลงศพตลอดหลายปีในการบวช ข่าวนี้ทำให้เกิดข้อกังขามากมายหลายอย่างทีเดียว บ้างก็บอกว่าพระรูปนี้เป็นพระนักไสยเวท บ้างก็บอกว่าเป็นการอวดอุตริ รายการเรื่องจริงผ่านจอจึงเดินทางมาหาคำตอบที่วัดหนองยางอำเภอวัฒนานครที่จังหวัดสระแก้วครับ ซึ่งเป็นวัดขนาดเล็ก มีพระจำพรรษาสามรูป และเมื่อทีมงานมาถึงก็ได้เจอกับพระอาจารย์อำพลจีรวัฒโนหรือหลวงพี่ต้นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เมื่อทีมงานได้สอบถามเกี่ยวกับข่าวการจำวัดในโลงศพหลวงพี่ต้นจึงพาทีมงานไปดู เมื่อไปถึงก็พบกับกุฏิหลังเล็ก ข้างในมีโลงศพตั้งอยู่กลางห้อง ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ มีเพียงแต่กลด ที่ทำหน้าที่เป็นมุ้งคอยกันยุงให้ และอะไร คือเหตุผลของการทรมานตนในการจำวัดในที่แคบๆอย่างโลงศพแบบนี้
อาตมาจำวัดอยู่ใน เขาเรียกว่าหีบศพเนาะใบนี้เป็นใบที่ห้าหลังจากที่เกิดอาการป่วยหนักก็คือตอนนั้นก็มีภาวะปอดติดเชื้อ ปอดติดเชื้อญาติโยมก็ได้นำไปส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศก็รักษาไปรักษาไปก็คิดว่า คงไม่รอดนะ
เมื่ออาการอาพาธทรุดหนักลงเรื่อยๆทำให้หลวงพี่ต้นจึงคิดที่เตรียมจะละสังขาร
ครับพระอาจารย์ครับจุดนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรของพระอาจารย์บ้าง
จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการนอนในโลงศพของอาจารย์ในการจำวัดในโลงศพก็คือว่า หลังจากอาจารย์ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วอาจารย์ป่วย อาการป่วยก็ไม่ได้หาย ไม่ได้หายอาจารย์ก็เกิดความอะไรตายอยากกับชีวิต ก็เลยคิดว่าเออในเมื่อเราจะตายก็ตายซะลองไปอยู่กับความตายดูซิมันเป็นยังไงก็เลยลงมานอน อยู่ใต้เมรุนี้
หนึ่งพรรษาเต็มที่หลวงพี่ต้น จำวัดอยู่ใต้เมรุเผาศพของวัดหนองยาง โดยมีเพียงฝาโลงศพเป็นที่นอนเท่านั้น แต่ด้วยหลายๆปัจจัย ทางลูกศิษย์จึงขอนิมนต์ให้หลวงพี่ต้นออกไปอยู่ที่กุฏิ
ที่แรกเลยญาติโยมก็นิมนต์อาจารย์ออกจากตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ที่กุฏิ กุฏิสมัยนั้นนี่ก็โยมสร้างถวายเป็นกุฏิยุ้งข้าวนะอายุ้งข้าวของคนคนเมื่อก่อนสังกะสีก็เป็นรูก็ไปอยู่ในกุฏินั้น เมื่อก่อนมีงานศพก่อนที่อาจารย์จะนอนโลงแล้วนะก็มีขาโลงธรรมดานี่แหละอาจารย์ก็ไปทำเตียงนอนไปทำอะไรนอนหลังๆก็อะไรซื้อโลงศพซื้ออะไรมาไว้เนาะเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตู้พระอภิธรรมตาลปัตรสวดศพ ดอกไม้หน้าศพรูปหน้าศพ แล้วก็โลงศพ
แต่ถึงหลวงพี่ต้นจะย้ายออกมานอนในกุฏิแล้ว หลวงพี่ต้น ก็ยังได้เอาโลงศพมาจำวัด เพื่อจะได้เป็นการเตรียมตัวละสังขารอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่แล้ว การจำวัดในโลงศพก็ได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตของหลวงพี่ต้นได้เปลี่ยนตามไปด้วย
พระอาจารย์ครับผมขอถามได้ไหมฮะทำไมตอนนั้นที่เราเตรียมตัวละสังขารแล้วแต่ทำไม เราไม่ได้เสียชีวิตหรืออย่างอย่างที่คาดไว้มันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น
อาจจะเป็นเพราะว่าบุญกุศลที่ได้ทำที่ตั้งใจทำหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการที่เรากลับมาดูแลตัวเองดีขึ้นคือว่าเราเมื่อเราปลงเราก็ไม่คิดเมื่อเราคิดถึงความตายนี่ก็ความทุกข์ก็ไม่เกิดกับเรา เมื่อความทุกข์ไม่เกิดกับเราเนี่ยทำให้เกิดเราเราก็ไม่ทุกข์ไม่นึกถึงอาการต่างๆมุ่งหน้าที่จะสร้างที่จะทำให้เกิดประโยชน์ บางทีบางครั้งก็อาจให้ทำทำให้เรานี่ลืมลืมคำว่าเจ็บคำว่าป่วยไปนะจนทุกวันนี้นะ
กิจวัตรประจำวันของหลวงพี่ต้นไม่ได้แตกต่างจากพระสงฆ์ทั่วไป ที่ยังต้องออกไปบิณฑบาต รับกิจนิมนต์ทำวัดเช้าเย็น จะมีก็เพียงแต่เรื่องของการจำวัดเท่านั้นที่แตกต่างออกไปครับ
สวายขาโตเยนะภะคะวะตาตโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ เยเมสกาเรทุกตาปนากะระบัวเตปฏิคันหาตุ
ทีมงานของเราจึงขออนุญาตติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อบันทึกภาพการจำวัดในโลงศพของหลวงพี่ต้น ซึ่งท่านก็ยินดีครับ หลวงพี่ต้นบอกกับทีมงานว่าการจำวัดในโลงศพสำหรับท่าน ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการพักผ่อนบนเตียงนุ่มๆของญาติโยมเลย กลับกัน การจำวัดในโลงศพมันได้สร้างแง่คิดดีๆที่ทำให้ท่านเข้าถึงหลักธรรมคำสอนและสัจธรรมของชีวิต
วันนี้อาจารย์นอนในโลงศพก็เพื่อระลึกนึกถึงการเจริญมรณานุสติก็คือ ความตายที่มีอยู่ทุกทุกลมหายใจเข้าออกของเรา ทำให้เราไม่อยากได้อยากมีในสิ่งที่ญาติโยมถวายมาทำให้เราปลง พอปลงแล้ว สิ่งที่ญาติโยมถวายมานี่ก็จะได้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุด
หลวงพี่ต้นบอกกับทีมงานว่า โลงศพใบนี้เป็นใบที่ห้าแล้ว ที่เอามาจำวัด ซึ่งสี่ใบก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะมีญาติโยมมาขอไปใช้งานจริง บางโลง ก็นำไปจัดพิธีศพให้สำหรับพระผู้ใหญ่ที่ละสังขาร การสัมผัสด้วยตาอาจจะไม่เท่ากับการรับรู้ด้วยกาย ทีมงานจึงขอทดลองเข้าไปนอนในโลงศพซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า นี่เป็นเพียงการทดสอบในด้านของความรู้สึกไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ขนบธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นครับ
แล้วก็รองพยางใส่พยางอะไรอย่างดีเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะมีแต่จีวรเอาไว้รอง
ถ้าทีมงานขอลองเข้าไปนอน
อ๋อได้เลยนะเข้าไปได้เลยนะสามารถลองดูได้เลยเนาะ ไม่เสียหายอะไรนะแต่ก็ก่อนจะนอนก็เอา ผ้าเหลืองออกซะก่อนนะถ้ากลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าไปเหยียบย่ำผ้าเหลืองผ้ารองนอนของอาจารย์เนาะ
งั้น ทีมงานขออนุญาตลองเข้าไปลองนอนหน่อยนะครับ
เอาทีมงานมา
มา
มามาช่วยเลยเอาโน้ตถอยหลังเลย
อาจารย์ขออนุญาตนะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็คือนอนอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ลงไป ใช่เคาะก่อนสามทีปกปกปก
เพื่ออะไรครับอาจารย์
เคาะโลงสามทีเนี่ยถ้าไปเคาะในงานศพก็เปรียบเสมือนว่าคนเราเนี่ยนะเวลาอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้รู้จักทำบุญรับศีลเวลาเราตายไปแล้วไปเคาะโลง เคาะให้โลงแตกยังไงก็ไม่สามารถลุกขึ้นมารับศีลได้เพราะฉะนั้นเรายังมีชีวิตอยู่เราต้องรู้จักรับศีลไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติตามตามคำหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะอ่ะลงลงไปเดี๋ยว
อนุญาตครับอาจารย์
จ้ะ
อยากอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อ้าวนอนลงไป เห็นไหม หลวมตัวตั้งเยอะ เรามองเหมือนดูแคบนะแต่ลงไปนะมีช่องว่างตั้งเยอะนะเห็นไหม เรามองดู บางคนนี่มาขอลงกับอาจารย์บอกว่าโอ้อาจารย์คนตัวใหญ่คนตัวสูงนะแต่เอาไปเห็นลงได้ทุกคนเนาะ นี่แหละไม่มีใครใหญ่เกินลงจริงๆ ไม่มีใครใหญ่เกินความเป็นจริงเนาะ ไม่มีใครใหญ่เกินสัจธรรมไม่มีใครใหญ่เกินความเป็นจริงนะ เรามีเกิดเป็นที่ตั้งมีตายเป็นสมบัตินะลองดูพนมมือด้วย นั่นแหละอืม อ่าเชิญเชิญ
รู้สึกไม่ชินเลยครับ รู้สึกว่า
เหงื่อแตก
ใจสั่นๆยังไงไม่รู้
อืม
ถ้าความรู้สึกของทีมงานนะครับอาจารย์ถ้าถ้านอนทั้งคืนรู้สึกว่าไม่สบาย
อืม
ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกของร่างกายนะครับจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเพราะว่าผมรู้สึกแคบ
อืม
ไม้ค่อนข้างแข็ง
อืม
ไม่มีฟูก ที่แบบ รองหลังที่แบบจะนิ่มๆหน่อยอันที่สองก็คือความรู้สึกของจิตใจครับอาจารย์
อืม <laughs>
อันนี้จะค่อนข้าง ขนาดลองนอนแบบแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีซ้ำจะรู้สึกว่าไม่ดี <laughs> ไม่ดีต่อจิตใจ
รู้สึกกลัวๆนะ
ใช่ครับไม่
กลัวๆนี่แหละอืม
ไม่น่าไม่น่าพิสมัย ในการนอน
<laughs>
ต้องเป็นคนปลงสักนิดนึงนะที่
ใช่ใช่
ที่สามารถเลือกนอนแบบนี้ได้
ถูกต้องเนาะเพราะว่าเป็นที่สุดท้ายของชีวิตที่ทุกคนจะต้องนอนเพราะฉะนั้นเราก็ซ้อมไว้ก่อนเวลาเราตายเราจะได้ไม่กลัว
นมัสการครับ
ที่อาจารย์ลงไปนอนในโรงนี้ก็ได้คติธรรมตรงที่ว่าอย่าไปยึดติด เมื่อเรามามือเปล่าเราก็ไปมือเปล่าเนาะทรัพย์สินสมบัติที่เราเคยหามาก็ไม่สามารถที่จะติดตัวเราไปได้ ทำให้เราไม่ยึดติดนะไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญเนาะทำให้เราไม่หลงในตัวเองไม่หลงว่าวันนี้เราเป็นพระมียศมีถาบรรดาศักดิ์เราเป็นผู้นำ เป็นคนที่หลงอยู่ในหัวโขนสุดท้ายแล้วทุกคนทุกชีวิตก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าโลงนะโยม
หลังจากหลวงพี่ต้นได้เรียนรู้คติธรรมบางอย่างจากการจำวัดในโลงศพ ส่งผลให้ท่านเริ่มตระหนักถึงชีวิตที่ยังเหลืออยู่ และก็หันมาพัฒนาวัดหนองยางอย่างจริงจัง จนวัดเริ่มมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นสามารถเข้ามาใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
อดีตของวัดหนองยางเมื่อก่อนนี้ก็ การพัฒนาก็มีอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้มากมายถึงปัจจุบัน อาตมามาอยู่แรกๆนี่ก็เป็น คล้ายๆป่าช้าเก่าก็ยังมีป่าไม้มีหลุมศพ มีสิ่งต่างๆที่ยังไม่ได้รับการบูรณะหลายอย่างนะก็เริ่มต้นบูรณะพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า
นอกจากจะพัฒนาวัดหนองยางแล้วหลวงพี่ต้น ยังนำเอาเงินส่วนหนึ่งที่ลูกศิษย์ลูกหามาถวาย ไปบริจาคให้แก่โรงเรียน มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆบริจาคสิ่งของให้กับโรงพยาบาล อีกทั้งยังดูแลผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพี่ต้นทำก็คือการเปิดรับบริจาคโลงศพไว้ให้แก่ผู้ยากไร้และศพไร้ญาติเพียงเพราะว่าท่านเห็นว่าโลงศพมีความสำคัญต่อผู้วายชนมาก
คนเราเนี่ยพอได้รับความเดือดร้อนแล้วเนี่ยเวลาเสียชีวิตลงไปเนี่ย มันมืดมืดทั้งแปดด้านมองหาใครไม่เห็นนะ ยิ่งคนยากคนจนด้วยเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีแม้กระทั่ง เงินที่จะไปซื้อโลงนะโยม ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะจัดงานศพ อาจารย์ก็คิดเห็นถึงความสงสารเขา ก็ได้บริจาคโลงศพเล็กๆน้อยๆในวัดหนองยางหลังๆนี่ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาก็จะมีลูกศิษย์ลูกหารู้จักขึ้น ก็เริ่มมีการบริจาคโลงศพเข้าวัดเป็นจำนวนมาก
เมื่อมีการกระจายข่าวเรื่องการเปิดรับบริจาคโลงศพออกไป เหล่าผู้ใจบุญก็เริ่มนำโลงศพมาบริจาคกันมากขึ้น จากหนึ่งเป็นสอง จากสองก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้หลวงพี่ต้น ต้องจัดทำสถานที่เก็บโลงศพเอาไว้ พร้อมกับกระจายเอาโลงส่วนหนึ่งไปบริจาคต่อ
ศูนย์นี้ก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ จัดเก็บโลงศพที่ญาติโยมเขาบริจาคมา จากทั่วประเทศจากลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ ก็จัดเก็บเพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ที่มาขอรับบริจาค ไม่ว่าจะเป็นคนยากคนจนก็ดีหรือว่าศพที่ไม่มีญาติก็ดีเนาะ ก็จะมาติดต่อขอที่นี่เนาะ
แกก็จะเปิดเป็นจุดรับบริจาคโลงศพแล้วทุกหมู่บ้านกับสำหรับผู้ยากไร้ค่ะมาขอแกก็จะให้ทุกคนโดยไม่มีข้อแม้ค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ทางไกลไม่มีค่าน้ำมงน้ำมันมารับโลงแกก็จะให้รถของพี่เนี่ยไปส่งเอาลงไปส่งค่ะ ถึงที่เลยค่ะ
แล้วใครที่จะสามารถขอโลงศพได้บ้างอะไรเงี้ย
ทุกคนนะคะ ก็คือแค่ถ่ายรูปผู้ที่เสียชีวิตคือขอที่อยู่ขอขอที่อยู่แล้วก็ขอชื่อนามสกุลส่งให้แกแกก็ให้อะค่ะ
สามหนึ่งหนองยางหนึ่ง
วสองหนองยางหนึ่ง
ไปเอ่อวเจ็ด
รับทราบวสองวแปดค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีชาวบ้านมาแจ้งความจำนงขอรับโลงศพไปจัดงาน หลวงพี่ต้นจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยร่วมกตัญญูจังหวัดสระแก้วนำโลงศพไปให้ทันที ถึงแม้ระยะทางจะออกไกลสักหน่อย
เราเรารู้ได้ยังไงครับว่าที่นี่มีโลงศพให้
ก็คือที่นี่มี เฟซบุ๊ก อะค่ะ เฟซบุ๊ก ของ วัดวัดบ้านหนองยางค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคนพื้นที่ด้วยค่ะ บ้านก็อยู่ติดวัดค่ะ ก็เลยรู้ ได้รับการอนุเคราะห์ก็คือเนี่ยแหละค่ะโลงศพเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ต้นก็ช่วยสวดเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพคืนแรกอะค่ะ ก็คืออันดับแรกก็คือคงจะเป็นรายจ่ายแบ่งเบาเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปไปซื้อเองมันก็คงก็คงหลายตังค์ ลดต้นทุนไปได้เยอะมากเลยค่ะ ก็คือเราก็เหลือเงินจากที่เราจะต้องซื้อโลงศพ ก็คือไปซื้อผักซื้อปลาซื้อหมูมาเลี้ยงแขกในงานได้ค่ะ
ปัจจุบันหลวงพี่ต้น ก็ยังคงทำกิจวัตรประจำวันตามรูปแบบของพระสงฆ์ทั่วๆไป แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับพระสงฆ์รูปอื่นนั่นก็คือ การจำวัดในโลงศพเท่านั้น ซึ่งถ้าหากใครได้ชมเรื่องนี้ก็คงจะทราบเหตุผลของหลวงพี่ต้นได้เป็นอย่างดีแล้ว จริงอยู่ครับว่าการที่พระสงฆ์จำวัดในโลงศพนั้นเป็นภาพที่ไม่ค่อยคุ้นตากันสักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าหากมองถึงความตั้งใจและเจตนาของหลวงพี่ต้นแล้ว ท่านไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร อีกทั้ง หลังจากการจำวัดในโลงศพ ก็ยังเกิดเรื่องราวดีๆต่างๆตามมาอีกมากมายทีเดียวครับ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้กล่าวไว้ว่าไม่ให้เราประมาทให้เราเตรียมพร้อมซ้อมตายไว้เสมอเนาะคนเราจะประมาทในวัย ประมาทในชื่อเสียง ประมาทในเกียรติยศ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดับลงไปพร้อมความตาย เพราะว่าสมบัติของการเกิดนั้นก็คือความตายสมบัติของความตายนั้นก็คือการเกิด ถ้าเราไม่อยากที่จะเกิดมา เจอกับความทุกข์อีกนะเราก็ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอน เขาบอกว่าจะหลบลี้หนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อหนีความตาย หนีไม่ได้หนีไม่พ้นสักคนเดียวนะโยมนะ
การจำวัดสุดพิสดารของพระรูปนี้ทางรายการจึงจัดให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงไม่น่าจริงที่แฝงไปด้วยสัจธรรมของชีวิตเพื่อสะท้อนข้อคิดให้คุณได้รับชมกันอีกครั้งครับ
เรื่องจริงต่างแดน พาท่องโลกใต้ทะเล ใกล้ชิด มันตะเร กระเบนยักษ์ เรื่องจริงผ่านจอ